ปรมาจารย์วิญญาณสูงสุดตอนที่ 1 ใครอยากอ่านก่อนนะครับ อ่านได้นะครับที่เพจ lmori .coco นะครับ ในโลกนี้จะมีคนบางกลุ่มที่ไม่ใช่พระเจ้า แต่ก็มีพลังที่พระเจ้าเท่านั้นที่จะสามารถมีได้ สายเลือดของพวกเขาได้สืบทอดตราสัญลักษณ์ไฟของเทพเจ้าที่ดับสูญไปแล้ว ที่ซึ่งยินยอมให้พวกเขาครอบครองสุดยอดพลัง พวกเขารู้จักกันในชื่อ Spirit Master เมื่อคนเหล่านี้พลังตื่นขึ้นเมื่อไหร่ พวกเขาจะสืบทอดพลังสปิริตที่ถูกกำหนดไว้ กลายเป็น Spirit Master ผู้กุมชะตากรรมของโลกใบนี้ ปี 1999 จุดจบของโลกกำลังใกล้มาถึง ณ เมืองเอส บริเวณชายหาดอ่าวทงหยู เหล่า Spirit Master ได้มารวมตัวกัน โลกกำลังจะแตกอยู่แล้ว ทำไมพวกแกไม่ซ่อนตัวนอนรอความตายอยู่เงียบๆไปล่ะ หรือว่าอยากจะตายที่นี่กันยะ โลกแตกกับผีสิ เรามาที่นี่เพื่อหยุดมัน เราจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นแน่ หยุดจุดจบของโลกงั้นเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า พวกนายน่ะนะ คิดว่าจะหยุดเขาได้หรือยังไงกัน จะรู้ได้ไงถ้ายังไม่ได้ลองนะ ตอนนี้แหละ บ้านะ นายวางแผนซุ่มโจมตีงั้นเหรอ เพียงเพียงเพียง ว้า อ้า เขาตื่นขึ้นแล้ว หินสีขาวโผล่ออกมาแล้ว เขากลับมาแล้ว อึก หินสีขาวที่โผล่ขึ้นมานั่นเป็นสัญญาณว่าโลกนี้และมนุษยชาติได้มาถึงจุดจบแล้ว มันมาถึงแล้วจริงๆเหรอ ณ เมืองเอส เขตเมืองเก่าที่บ้านเก่าๆหลังหนึ่ง ขอบคุณพระเจ้าที่ให้ลูกชายของผมคลอดออกมาอย่างปลอดภัย นี่นะ พ่อจะใส่สร้อยเส้นนี้ให้กับลูก หวังว่าโตมาลูกจะมีร่างกายที่แข็งแรงนะ ลูกพ่อ ชีเกอร์ แวะแวะ ก็จบนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ